สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากฎหมายคูฮาราซึ่งห้ามไม่ให้ผู้ปกครองที่ละเลยความรับผิดชอบหน้าที่ผู้ปกครองที่พึงกระทำต่อบุตรหลานได้รับทรัพย์สินของพวกเขาได้ผ่านการพิจารณาโดยรัฐสภาเกาหลีใต้ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ 284 เสียงไม่เห็นด้วย 0 เสียงและงดออกเสียง 2 เสียงค่ะซึ่งการแก้ไขกฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้ในปี 2026 ด้วยกฎหมายนี้ว่าด้วยการหากผู้ใดเสียชีวิตผู้ปกครองญาติสนิททางสายเลือดเช่นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ไม่มีส่วนในการเลี้ยงดูช่วยเหลือกันมาหรือเคยกระทำการล่วงละเมิดอย่างร้ายแรงต่อผู้ตายมาก่อนจะไม่มีสิทธิ์ในมรดกของผู้ตายโดยกฎหมายนี้มีที่มาจากคูฮาราอดีตเกิร์ลกรุ๊ปวงคาร่าผู้มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือไขคดี Burning Sun เสียชีวิตในเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ซึ่งหลังจากการเสียชีวิตของเธอค่ะแม่ของฮาราที่ทอดทิ้งไปตั้งแต่ 9 ขวบและไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูกลับมาเรียกร้องมรดกครึ่งหนึ่งตามสิทธิผู้เป็นแม่โดยฮาราและพี่ชายเติบโตมาจากการเลี้ยงดูของยายและน้าค่ะด้านคูโฮอินพี่ชายแท้ๆของคูฮาราคัดค้านสิทธิ์รับมรดกของแม่เนื่องจากทอดทิ้งลูกไปตั้งแต่วัยเด็กกว่า 20 ปีและไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูเขากับน้องสาวเลยต่อมาศาลมีคำตัดสินให้ทำการแบ่งทรัพย์สิน 40% ให้แม่ของฮาราเนื่องจากภายใต้กฎหมายครอบครัวฉบับปัจจุบันของเกาหลีใต้ระบุไว้ว่าหากมีคนเสียชีวิตโดยไม่มีคู่สมรสหรือบุตรบิดามารดาของพวกเขาสามารถรับมรดกได้แม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงดูบุตรผู้เสียชีวิตด้วยตัวเองยกเว้นในกรณีรุนแรงเช่นการฆาตกรรมหรือปลอมแปลงพินัยกรรมจนเกิดการผลักดันแก้ร่างฉบับดังกล่าวนั่นเองค่ะ